สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง A Development of Syslog Message Analysis for Problem Notification หรือการพัฒนาระบบวิเคราะห์ข้อมูลการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์เพื่อแจ้งเตือนปัญหา โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครินทร์ คุณกิตติ และกับผมนายภีมวัฒน์ ณรงค์พงศ์พันธ์ โอเคครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ หนึ่ง Introduction สอง System Analysis and Design สาม Demonstration and Result สี่ Conclusion หัวข้อที่หนึ่ง Introduction ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ การเข้าถึงทรัพยากรของระบบเครือข่าย หรือการดูแลรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่ายภายในองค์กรมีความสำคัญมาก ซึ่งถ้าหากว่าเรารับรู้ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้กับเครือข่ายได้อย่างรวดเร็วก่อนที่ระบบจะเกิดความเสียหาย จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงปัญหาได้รวดเร็ว วิเคราะห์และจัดการแก้ไขได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากปัจจุบันมีการจัดเก็บข้อมูล Syslog Message บนเครือข่ายอยู่แล้ว แต่ข้อมูลนั้นไม่ได้มีการจัดการหรือมีการวิเคราะห์ใดๆเกี่ยวกับข้อมูลที่เก็บไว้ ซึ่งข้อมูลที่เก็บไว้นั้นสามารถนำมาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์การใช้งานทรัพยากรประกอบกับการนำข้อมูลมาช่วยในการตัดสินใจต่างๆบนระบบเครือข่าย การแจ้งเตือนความผิดปกติของเครือข่าย เพื่อทำให้เครือข่ายมีความพร้อมใช้งานและมีประสิทธิภาพในการทำงาน โอเคครับ หลังจากที่ทราบที่มาและความสำคัญของโครงงานไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับ log file และทำไมถึงต้องจัดเก็บ log file กันนะครับ log log หรือ syslog เป็นโปรโตคอลที่ใช้รับส่งข้อมูลผ่านทางโปรโตคอล ยู ดี พี พอร์ต ห้าหนึ่งสี่ ใช้จัดเก็บข้อมูลการสื่อสารหรือ log file เหตุการณ์ต่างๆ ทำเป็นประวัติการใช้งานในระบบ มีการจัดเก็บในรูปแบบของ log file เพื่อเก็บข้อมูลการติดต่อสื่อสารของคอมพิวเตอร์ หรือที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น log file ที่แสดงถึงแหล่งกำเนิด ต้นทาง ปลายทาง เส้นทาง เวลา วันที่ ระยะเวลาชนิดของบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการติดสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ โดย log file นะครับ ถูกกำหนดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดของทางคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยพรบดังกล่าวนี้ได้มีการกำหนดเกี่ยวกับบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์กรผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต หรืออีเมล ให้หน่วยงานหรือองค์กรต้องทำการเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ หรือ Traffic Data ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญที่สามารถนำมาใช้สืบสวน หรือสอบสวนการกระทำผิดตามพรบดังกล่าวนี้ เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ปี วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ หนึ่ง สามารถพัฒนาระบบที่รองรับ Syslog Message ได้ สอง สามารถแสดงผลในรูปของ log file และรายละเอียดต่างๆ ที่ Log System ควรมี สาม วิเคราะห์ log ที่รับเข้ามา หากพบ log ที่เป็นปัญหา สามารถแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ทราบได้ผ่านระบบ Gmail ขอบเขตของโครงงานนะครับ ก็ต้องมี หนึ่ง ระบบวิเคราะห์ที่สามารถรองรับ Syslog Message ได้ สอง เชื่อมต่อระบบวิเคราะห์เข้ากับ Gmail เพื่อแจ้งเตือนในรูปแบบของ Gmail ให้ผู้ใช้ได้ทราบ ส่วนของเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนานะครับ เราก็จะแยกเป็นซอฟต์แวร์และเครื่องมือนะครับ หนึ่ง Packet Tracer โปรแกรม Packet Tracer เป็นโปรแกรมจำลองเครือข่ายที่ผู้ใช้สามารถสร้างเครือข่ายขึ้นได้เอง สามารถกำหนดได้ว่าเครือข่ายจะมีอุปกรณ์ใดบ้าง เช่น เราเตอร์ สวิตช์ เครื่อง พี ซี เป็นต้น สอง Visual Code Studio แอปพลิเคชันจากบริษัท Microsoft เป็นโปรแกรมประเภท Editor ใช้ในการแก้ไขโค้ด เป็น Open Source โปรแกรม จึงสามารถนำมาใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เหมาะสำหรับการพัฒนาโปรแกรมที่ต้องการใช้งานหลายแพลตฟอร์ม รองรับการใช้งานทั้งในระบบ Windows macOS และ Linux รองรับหลายภาษาทั้ง JavaScript TypeScript และ Node.js ในตัวสามารถนำมาใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อน มีเครื่องมือและส่วนขยายต่างๆ ให้เลือกใช้มากมาย รองรับเปิดการใช้งานภาษาอื่นๆ ทั้งภาษา C plus plus C Java Python และ พี เอช พี Gmail หรือ Google Mail บริการจาก Google ที่จะทำให้มีอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เป็นของตนเอง โดยสามารถเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปยังผู้รับที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็น Hotmail และอื่นๆ โดยวิธีใช้สามารถใช้ผ่านระบบเว็บเมล ป๊อป และ ไอแมป โดย Gmail จะเป็นฟังก์ชันในการแจ้งเตือนของโครงงานนี้ครับ และภาษา programming ที่เลือกใช้นะครับ ก็คือ Python ภาษา Python เป็นภาษาการเขียนโปรแกรมระดับสูง ที่นำข้อดีของภาษาต่างๆ มารวมกันไว้ โดยถูกออกแบบให้เรียนรู้ง่าย ซึ่งทางผู้พัฒนาได้เลือกใช้ Logging ที่เป็น Built-in Package เข้ามาช่วยในการทำ log ของโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดเลเวล และการจัดการแสดงผลต่างๆ สามารถแสดงผลได้ทั้งรูปแบบของไฟล์ dot log หรือจะให้แสดงผลผ่าน Terminal ก็ได้เช่นกัน Python Logging Module ที่ที่ใช้ในระบบนะครับ ก็จะมี Logger โดย Logger จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือการกำหนดค่าและการส่งข้อความ สอง Handle เป็น Standard Library มีหน้าที่ส่งข้อความตามความรุนแรงเพื่อแสดงผล Formatter ตัวช่วยในการจัดรูปแบบโครงสร้างและเนื้อหาต้องที่ต้องการบันทึกลงไปใน log Filter ช่วยควบคุมการตั้งค่าการบันทึกที่มีรายละเอียดมากขึ้น ในส่วนของ System Requirement หรือความต้องการของระบบนะครับ ในการพัฒนาโครงงานครั้งนี้นะครับ ต้องพัฒนาระบบที่สามารถรองรับและแสดงผล log ไฟล์ได้ และระบบที่สามารถวิเคราะห์ log และแยกประเภท log ที่เป็นปัญหาในระบบได้ เมื่อตรวจพบ log ที่เป็นปัญหาจะทำการแจ้งเตือนผ่าน Gmail ให้ผู้ใช้ได้ทราบ ในการแก้ปัญหาและเข้าถึงปัญหาในลำดับต่อไปครับ มาอยู่กันในส่วนของการออกแบบและวิเคราะห์ระบบกันนะครับ ภาพรวมของระบบนะครับ ระบบในโครงงานของผมจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง Input หรือ Log และ สอง Processing โปรแกรม หรือระบบวิเคราะห์ข้อมูล สาม Output ของโปรแกรม หรือการแจ้งเตือน จากที่ผมได้พูดถึง สาม ส่วนใหญ่ๆ ของโครงงานของผมที่เกี่ยวข้องกับระบบไปแล้ว เรามาดูส่วนแรกนั่นก็คือส่วนการเก็บข้อมูลหรือ Input ของระบบนะครับ ในส่วนของ Input ของระบบนะครับ Processing Program นะครับ จะรับ Input มาเป็น log file โดยข้อมูลนะครับจะถูกเก็บมาในรูปแบบของ log file เข้าไปในโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งจะใช้ภาษา Python นะครับ โดยใช้โมดูลที่มีชื่อว่า Logging ในการเขียนโปรแกรมบันทึกข้อมูล log file ตามลำดับเหตุการณ์เพื่อเช็คว่า log file ที่รับมานั้นมีปัญหาในระบบวิเคราะห์ข้อมูลหรือไม่นะครับ โดยที่ขึ้นอยู่ที่สไลด์นั่นก็คือตัวอย่างของ log file ที่ผมได้ทำการรับค่าเข้ามานะครับ เอาละครับ ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานที่สองนะครับ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล processing program นะครับ เมื่อระบบนะครับได้ทำการสร้างและการจำลอง log file ขึ้นมานะครับ จากในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูล เนื่องจากโมดูล logging นะครับ ได้มีการแบ่งเลเวลของ log อยู่แล้ว โดยแต่ละเลเวลนะครับ จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่ง debug ค่านำค่า numeric value อยู่ที่ สิบ หมายถึงแก้ไขจุดบกพร่องของระบบ สอง info numeric value อยู่ที่ ยี่สิบ หมายถึงข้อมูลทั่วไป สาม warning numeric value อยู่ที่ สามสิบ คำเตือน หรือยังไม่เกิดข้อผิดพลาด แต่มีการบ่งชี้ว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ สี่ error ค่า numeric value อยู่ที่ สี่สิบ log ที่ระบบเกิดข้อผิดพลาดนะครับ และสุดท้าย level critical ค่า numeric value อยู่ที่ ห้าสิบ เป็นเคส log ที่ควรได้รับการแก้ไข อาจจะเกิดปัญหาร้ายแรงถึงขั้นระบบอาจหยุดการทำงานได้นะครับ ในส่วนของ processing program นะครับ ระบบนะครับจะเริ่มรับ log ที่รับเข้ามานะครับ และเข้าไปเช็คนะครับว่า log มีนี้เป็น normal case หรือ problem case นะครับ โดยถ้าเป็น problem case นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยัง Gmail นะครับ ถ้าเป็น normal case นะครับ ก็จะแสดงผลขึ้นมาปกตินะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่ สาม นะครับ ก็คือการแจ้งเตือน output ของระบบ เมื่อระบบวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ได้ทำการวิเคราะห์ log ที่เป็นปัญหา โดยในการแจ้งเตือนของระบบ ทางผู้พัฒนาได้เลือกใช้ SMTP Lib ซึ่งเป็นไลบรารีสำหรับการส่งอีเมลผ่านโปรโตคอล เอส เอ็ม ที พี ในการส่งอีเมลในภาษา Python และนี่ก็คือตัวอย่างการ alert ของโปรแกรมเมื่อตรวจพบ log ที่อยู่ใน level critical และ error ครับ เอาละครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการ demo ของระบบและผลลัพธ์ของระบบนะครับ และนี่ก็คือส่วนของการ demo ระบบวิเคราะห์ log file นะครับ โดยผมนะครับ จะทำการ demo ระบบทำที่วิเคราะห์ log file นะครับ เมื่อระบบตรวจพบ log ที่อาจจะเป็นปัญหานะครับ จะทำการแจ้งเตือนไปยัง Gmail ของผู้ใช้ทันทีนะครับ โอเคครับผม งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อทำการรันโปรแกรมนะครับ ถ้าหาก log file ที่รับเข้ามานะครับ อยู่ในเลเวลที่กำหนดไว้นะครับสามเลเวลนั่นก็คือ warning error และ critical นะครับ ระบบนะครับจะทำการส่ง Gmail เข้ามาเลยนะครับ ทันทีเลยนะครับ ครับผม ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ระบบเมื่อระบบครับตรวจเจอ critical นะครับ ก็จะส่ง Gmail เพื่อมาแจ้งเตือนทันทีนะครับผมสอบการทำงานของระบบเบื้องต้นนะครับ ผลการผลการทดสอบการทำงานของระบบนะครับ ในการทดสอบการทำงานของระบบนะครับ ได้ทำการทดลองในส่วนของการสร้าง log file การวิเคราะห์ log และการแจ้งเตือนของระบบเพื่อทดสอบว่าจะทำงานได้ถูกต้อง โดยในทางการทดสอบนั้น ผู้ใช้ได้จำได้ทำการจำลอง User และ ไอ พี Address ขึ้นมาเพื่อทำการส่งข้อมูลไปในรูปแบบของ log file จากนั้นทำการส่ง log ที่อาจจะเป็นปัญหา โดยระบบจะทำการวิเคราะห์ log ที่เป็นปัญหา เพื่อทำการแจ้งเตือนในรูปแบบของ Gmail ให้ผู้ใช้ได้ทราบ เพื่อที่ผู้ใช้จะได้เข้าถึงและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตามสไลด์เลยนะครับ เมื่อพบ log ที่มี level critical error หรือ warning นะครับ ระบบจะทำการ alert Gmail ไปหา Gmail ที่ระบุไว้ทันทีเลยครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ conclusion สรุปผลการดำเนินงานนะครับ <coughs> ระบบสามารถรับ log และทำการแสดงผลได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ระบบสามารถแยกประเภทของ log ตามเลเวลได้ และระบบมีการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้ได้ครับ ปัญหาที่พบนะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูล log ทางผู้พัฒนาเลือกใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ที่ยังไม่หลากหลาย ในการใช้งานในสถานการณ์อื่น ๆ และในการแจ้งเตือนผ่าน Gmail เมื่อพบ log ที่ผิดปกตินั้น ผู้ใช้จำเป็นจะต้องมีบัญชีของ Google ในการแจ้งเตือน ผู้ใช้และรหัสผ่าน ในการล็อกอินเข้าบัญชีเพื่อให้สามารถส่ง Gmail ได้ครับ แนวทางในการพัฒนาต่อในอนาคต ในส่วนของการวิเคราะห์ ระบบจะออกแบบให้เพิ่มอัลกอริทึมในการวิเคราะห์ log ที่รับเข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการในสถานการณ์ที่หลากหลาย และระบบที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผู้ใช้งานจะต้องสร้างระบบบัญชี Google ใหม่ที่ใช้สำหรับการพัฒนาระบบเท่านั้น เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน กระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ